สวัสดีครับผมกะมื้อนี้ครับผมวันที่สี่มีนาคมสองห้าหกห้าครับผม กะมื้อนี้กะ เซียนสว่าง ครับผมเนาะแดนดินครับผมแฟนคลับถามหาหลายมาก กะมื้อนี้ครับผมจะโทรหาเซียนสว่างให้แฟนคลับเพราะว่า เลขเพิ่นเข้ามาแล้วครับผม เก้าห้าศูนย์ครับผมเนาะ เข้าสามตัวโต๊ดครับผม ก็ถือว่า มาติดตามอีกเจ้าหนึ่งครับผม ผมว่าครับผม เลขผมไปหามาครับผมเนาะ ก็มีปูสี่ศูนย์ปูสามแปด ปูเกตสองครับผม แล้วก็เซียนสว่างแดนดินครับผมเนาะ น่าติดตามมากครับผมหรือว่าปูสี่ห้าก็ได้ครับผม ก็ถือว่า น่าติดตามครับผม เลขปู นี่ครับผมตามซีปูนี่กับเลขเซียนสว่างนะครับผมเนาะผมว่าเขาดีครับผม กับมื้อนี้ครับผมเนาะวันที่สี่แล้วครับผม แฟนคลับทางช่องล่อมากครับผมว่าพหัสตามเซียนสว่างแดนดินให้พี่หน่อย กับมื้อนี้ครับผมจะโทรหาเพิ่นครับผมเนาะ กับประมาณนี้ครับผม โทรหาเพิ่นครับ นี่ครับผมเนาะ ก่อนโทรหาเพิ่นครับผม ก็ให้เบิ่งของงวดที่แล้วก่อนครับ นี่ครับเพิ่นให้มา หนึ่งห้าหนึ่งแปดสามศูนย์สามแปดห้าศูนย์ ห้าแปดครับผมเข่าห้าศูนย์ครับผมเนาะ นี่ครับผม เลขสามตัวเข้า เก้าห้าศูนย์ครับผม ถือว่า กลับมาแล้วครับผมเส้นสว่างแดนดินครับผมเนาะ เริ่มกลับมาแล้ว ส่วนมากครับผมเลขเส้นสว่างแดนดินครับผม ถ้าได้เข้าแล้วจะเข้าติดต่อกัน หลายงวดครับผม เลขเพิ่นเคยเข้าติดต่อกันครับผมผมทายมา ติดต่อกันสิบงวดซ้อนครับผมเนาะเคยเข้ามาครับผมปีกายนี่ครับผม ถ้าใครเป็นแฟนเซียนสว่างแดนดินครับผมจะหูจักกับผมว่าเลขเพิ่น แม่นมากครับผมเนาะ ก็ถือว่า หลุดไปสองงวดครับผมเข้ามาแล้วครับผมเลขเซียนสว่างแดนดิน นี่ครับผมเนาะ เก้าห้าศูนย์ครับผม จะโทรหาเซียนสว่างแดนดินครับผมเนาะเพราะว่าแฟนคลับทางช่องถามมาหลายมากครับผม โทรหาเพิ่นครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพี่ครับ
ครับผม
เป็นไงเนาะหมานแท้เนาะ
โอ้ได้ขึ้นเลยครับ
ครับ
โดนหลายงวดแล้ว
ครับผมเห็นเห็นให้ผมเก้าหาศูนย์เนาะ
ครับผม
อืมได้หลายบ่ครับผม
โอ้ได้ขึ้นหมดอยู่ครับเสียไปสองงวดได้ขึ้นหมดเลย
ใครอยู่
กำไรพร้อม
ผมมาแล้วตัดทิมของผมหนังผมมีหนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ใครอยู่ครับ อืม
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดตัดทิมเบิดเลยลักศูนย์ไหม
จัดแม่นจัดแม่นเนาะ
ครับ ครับ แต่ว่านะครับผมแต่ว่าแฟนถืออยู่ครับผมแฟนถือบนรางครับผมให้แฟนซื้อ
เออดีแล้วใครอยู่แล้วดวงดีอยู่
ครับผมให้แฟนซื้อให้
ตัดลายตัดทิพตัดแม่นแห้ง
ตัดแม่นแห้งครับผมผมตัดลักศูนย์ออกไหม
ผมว่ามักศูนย์แม่นอยู่มันบ่งามเลยศูนย์
ครับผม
ศูนย์น้ำหนาบ่ค่อยงามผมบ่ค่อยมักคือกัน
ครับผมก็เลยตัดทิมคำว่าคำว่าคำว่าตัดที่ครับบนล่างเต็มๆเลยงวดที่แล้ว
เต็มเลยเห็นบ่
ครับผม
มาหมดเลยเอาไหมเอาไหมงวดนี้
<laughs> ครับผมพี่
ครับ
พี่ได้ลอตเตอรี่บ่ครับผมได้บอลลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่บ่ทันตรวจอยู่แต่บ่ได้ดอกสองตัวท้ายสองตัวยังบ่ได้ดอก
อ๋อครับผมครับ
ไปสองตัวบนสองตัวท้ายหรือว่าสามตัวหน้าหลังยังบ่ บ่ติดดอก
ครับผม
ก็เลยบ่ทันตรวจเลยใจเย็นอยู่เลยบ่ทันตรวจเพราะรางวัลอื่นมันเปอร์เซ็นต์น้อยอยู่
โอ้มานนะพี่เนาะ
อืม
มานมานครับผม
ฝากช่องด้วยนะครับเด้อฝากช่องเนี้ย
ครับผมฝาก เอฟ ซี เลยครับผม
ฝากช่องบ่าวสารคาม channel ด้วยนะครับถ้าชอบแนวทางผม
บาวสารคาม channel ครับผมเนาะเข้าไปติดตามเพื่อนได้ครับผมทาง
ครับผม
YouTube ครับผม เห็นไหมครับผมเนาะ เป็นได้ครับผมงวดนี้
เอาไหมวันนี้เอาไหมเพื่อฟุกอีก
บ่ฟุกดอกครับผมบ่ฟุกดอกผมว่าผมว่าเลขพี่นะ เขาก็ดึงนั่นนะผมว่าต้องติดต่อกันเด้สังเกตเบิ่งนะมันต้องต่อกันเด้
โอ้ว่าเนี่ยสาธุประมาณนี้
แม่นครับผม ตั้งแต่ผมถ่ายคลิปพี่มานี่ ผมว่าเลขพี่เขาก็นึงแหละเขาติดต่อกันครับผม
ครับผม มันฟุกคือหรอครับมันกระท่อนกระแท่นอยู่ตอนนี้ บ่คือเก่า
อืมคือเก่าหั่นล่ะเดี๋ยวกับเขาคือเก่าครับผมเรื่อยๆคือเก่าหั่นล่ะผมว่า
เก่ามันต่อเนื่องอยู่นี่แต่เก่าสองงวดสามงวดอยู่นี่เป็นกระท่อนกระแท่นเป็น
แม่นครับผมแม่นแม่น คันได้เขามาละเตี้ยเนี่ยมันต้องได้เขารายงวดล่ะผมว่า
ขาลงบ่เหรอขาลงบ่
<laughs>
ขาลงตกตกบ่
ครับผมพี่
วันนี้ลงไหมเนาะ
ครับผมพี่ครับผม
ครับ
เอาแล้วครับผมพี่ครับตัวเล็กคนนี้ครับผม
วันนี้มีสองเจ็ดกับสองแปดครับ
สอง เจ็ด สองแปดครับผม
ครับแล้วก็สามแปด สามเก้า
สาม แปด สามเก้าครับผม
แล้วก็ห้าแปดห้าเก้าครับ
ห้า แปด ห้าเก้า โอ้ครับผมคือมีหาเก้าตัวเก้าอยู่
คือบ่ คือบ่
<laughs> หาเก่าตีโอ้
มันวนเวียนอยู่นี่เนี่ย
งั้นบ่ครับผม
เลยเอามาดักไว้
โอ
เกี่ยวบนมันออกหาเก้าเจ็ดเนาะอันบ่
้ ครับผมแมนครับผม
งวดต่อมาออกเก้าศูนย์ห้ามันตัดแต่เจ็ดออก
แมนครับแมนแมน
เอาศูนย์เอาศูนย์เพิ่มตัวเดียวหนึ่ง ก็ตามยังคือเก่าดักทางไว้ที่คือบ่
ของผม ตรงกันคู่ตรงตรงกันคู่เดียวของผมก็ของพี่
มีบ่คือ ตรงตัวใดเนาะครับ
ตรงสองแปดครับคู่เดียว
โอ้ ที่สองเก้าก็มีที่ผมมักสองแปดหลายกว่าก็ตัดกินหลักสองนะ
อืมครับผม
สองเก้าก็มี แต่ว่า
ของผมเนี่ย
หลายโหด
ของผมเนี่ยหนึ่ง หนึ่งสองมาใส่หาหกแปด วันนี้
โอ้ครับ
ครับผม หกคู่ แล้วพี่ครับผมเน้นตัวนี้ครับผมพี่นี่หกคู่นี่ครับผมเน้นตัวใดครับผม
เน้นสามแปดครับ
โอ้ตัวเก่าอีกแล้วตัวนี้
ตัวเก้าอยู่แล้ว
<laughs>
เกี่ยวมือ
โอ้ย สามแปดต้องซื้อตั้งหลาย
เมื่อกี้มันดังคนเลยประกาศออก
ครับผม
วันนี้เอาละวันนี้สิมาว่าเอาละวันนี้
ตัวใดอีกครับผม
ห้าแปดห้าเก้าครับ
ฮะ โอ้ห้าแปด ห้าเก้าดีครับผม
ครับ
อืม
คือบ่ คือบ่งวดนี้
ผมว่าจะจะแปดมาอยู่นะจะแปดยังแต่ผมผมได้สองแปด เมื่อนี้ดอกของพี่
อืมผมชน ชนตัวเดียวเนาะบ่
ของ ของพี่แม่นกับผมของผมของพี่เนี่ยแม่นกับผมอยู่
โอ้ คือดอก
<laughs> ผมไม่แม่นของผมนะแค่เป็นสันละครับผมพอได้รุ่น
เจ็ดเจ็ดหลังไป
ครับผมจะแฉดของผมเนี่ย ตัดถิ่มเบิดเลย
วันนี้ละวันนี้ละเอาไว้วันนี้เอาไว้ดักคนละทาง
ตัวที่มันตัวตัวตัวที่มันเข่าตัดถิ่มเบิด <laughs> หลายงวดแล้วครับผม
ตัดเนาะ
หลายงวดแล้วนี่ตัด
เอาสิเด้อบรรลุบรรลุเอาสิ
ครับผม
ตัวใดคิดว่าจะตัดกินเอาไว้
แม่นบ่
เอาตัวมักเอาตัวมากินแทน
อืม
เกี่ยมวยเกี่ยมวยไหม
ครับผมงวดที่แล้วก็ว่ามักศูนย์ก็ออกศูนย์นี่หลีโอ้เสียดาย
เพราะว่า
มักหนึ่ง มักหลักหนึ่ง หนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดศูนย์หาศูนย์หกศูนย์เจ็ดตัดตัวตัดตัวทีมถือทีมจ้อย
มันชอบเป็น ครับมันชอบเป็นนะครับตัวไหนเขาบ่มักเขาตัดออกมันชอบออกหรอกมันชอบเป็นต่อ
แม่นแม่นแม่นครับ
สังเกตหลายเทื่อแล้ว
แต่ว่าเลขพี่งามเรื่องวันนี้งามงามงาม น่าจะเขาอยู่ดอกพี่วันนี้ติดต่อกันอยู่ดอกคิดว่า
นั่นบ่ โอ้สาธุมันเขาเนี่ย
นานาอยู่นาอยู่
กระท่อนกระแท่นฟอบตกกิเลสหายไปบ่คือเก่า
ครับผมเขาคือเก่าหันลา
มันเขาเนี่ยตอนเนื่องกันจังหวัดนะเป็นว่าก็ดี
อืม ครับผมพี่ ไม่รบกวนแล้วครับผมพี่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมครับ
ครับสวัสดีครับครับ
กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมโทรคุยกับเซียนสว่างแดนดินครับผม งวดนี้เพิ่นก็ให้มา หกคู่คือเก่าครับผมเนาะแต่ว่าเน้นสามคู่ครับผมก็มีสองแปด สองเจ็ดสามแปด สามเก้าห้าแปด ห้าเก้าครับผม เน้นไปที่สามแปดห้าแปดแล้วก็ห้าเก้าครับผมเนาะ นี่ครับผม ผมว่าเลขเพิ่นครับผม น่าติดตามมาก ถ้าได้เข้างวดหนึ่งแล้วครับผมเนาะ ส่วนมากครับผมจะเข้าติดต่อกันหลายงวดครับผมเซียนสว่างแดนดิน นี่ครับผม งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ เก้าห้าศูนย์ครับผมเนาะ ห้าศูนย์ครับผมก็ถือว่า เข้าสามตัวโต๊ดครับผมเนาะ ก็รอเลขสามตัวเพิ่นครับผมประมาณ ใกล้ๆเลขออกนะครับเนาะโทรถามมันใหม่ครับผมว่าเลขสามตัวด้วยตัวใดครับผมนี่ครับ แคปหน้าจอครับผม สองเจ็ดสองแปดสามแปดสามเก้า ห้าแปดห้าเก้าครับผมเซียนสว่างแดนดินครับผม กะสุดท้ายนี่กะอวยพรให้แฟนคลับทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม ก็ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเนาะอย่าเจ็บอย่าจนครับผมร่ำรวยเงินทอง ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ